สวัสดีค่ะ น้องๆม.ต้นทุกคนนะคะ ที่กำลังจะสอบเข้าม สี่ ค่ะ วันนี้พี่จะมาสอนเรื่องระบบหายใจนะคะ ก็คือเป็นแนวที่ส่วนใหญ่จะออกสอบกัน และก็เป็นเรื่องที่น้องๆควรจะรู้เพื่อทบทวนในการสอบเข้าค่ะ เดี๋ยวพี่ขอเขียนก่อนนะ อันแรก ระบบหายใจ อ่ะ สิ่งที่น้องๆควรรู้เบื้องต้นเลย ก็คือที่น้องๆควรรู้อยู่แล้วนะ ก็คือพวกแบบเอ่อจมูกปากอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีก่อน อันนี้ จมูก เป็นทางเข้าของอากาศนะคะ พวกแบบหน้าที่ดักจับไรฝุ่นละอองอะไร อันนี้พี่ว่าน้องๆไม่ไม่ต้องรู้หรอก เออ คิดว่ามันไม่ออกนะ นี่ค่ะ ทางเข้าอากาศ แล้วก็ต่อไปจะเป็นปากค่ะ ปากก็เป็นทางเข้าอากาศนะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นคอหอยค่ะ คอหอย แล้วก็ท่อลม ต่อมาตรงนี้ที่ไปสองข้างอันนี้นะคะ หลอดลมค่ะ อันนี้ที่เขียนไปจะเป็นทางผ่านของอากาศนะคะ แล้วก็สองข้างซ้ายขวานะคะ ปอดค่ะ อันนี้น้องๆจำไว้ก็ดีนะ ก็คือปอดด้านซ้ายนะคะ จะมีขนาดเล็กกว่าด้านขวาค่ะ เพราะว่าด้านซ้ายจะมีอะไร มีหัวใจอยู่ด้วย ทำให้มีขนาดเล็กกว่าด้านขวาค่ะ ซึ่งในปอดเนี่ยก็สำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือภายในปอดเนี่ยมีถุงลมปอดค่ะ ทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สค่ะ ถุงลมปอด แลกเปลี่ยนแก๊สค่ะ เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนปากกาดีกว่า ทำไมรู้สึกว่ามันหัวใหญ่ๆ อันนี้นี่นี่นี่อ่ะ แลกเปลี่ยนแก๊สค่ะ ซึ่งถุงลมปอดเนี่ยชื่อว่า อัลวีโอลัสค่ะ นี่ อันนี้จำไว้ก็ดีนะ เผื่อออกสอบนะ แล้วก็จะมีพวกกลไกในการหายใจนะคะ ก็คือตรงเนี้ยจะมีกระดูกซี่โครง ซึ่งในภาพนี้ไม่มีนะคะ เดี๋ยวพี่จะวาดให้นะคะ เป็นกระดูกนะคะ อันนี้คือกระดูก น้องๆมองให้เป็น <laughs> กระดูกซี่โครง นี่ค่ะ กระดูกซี่โครง ก็จะมีที่ออกสอบเยอะๆก็เป็นพวกกล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงอะไรพวกนั้นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราดูต่อไปเดี๋ยวก็จะมีบอกนะคะ กล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงค่ะ ซึ่งด้านล่างต่อจากนี้นะคะ ก็จะมีกระบังลมค่ะ ซึ่งพี่ก็จะวาดตึงแบบนี้ <laughs> อันนี้กระบังลมนะคะ กระบังลม โอเคค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่น้องๆควรรู้เป็นพื้นฐานนะ ซึ่งเดี๋ยวพี่ก็จะวาดส่วนปอดนะคะ อันเนี้ยให้น้องๆเห็นชัดมากขึ้นนะคะ ยังไงดี โอเค เดี๋ยวเขียนก่อนนะ ปอด ปอดค่ะ พี่จะวาดเป็นปอดขวาก่อนนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่ แล้วก็ที่มายังปอดนะคะ ก็จะมีท่อลมค่ะ ท่อลมมีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะ นี่ อันนี้คือที่วาดไป อันนี้เป็นปอดขวานะคะ ปอดขวา ต่อมาก็จะเป็นปอดซ้าย แต่พี่จะวาดได้เห็นข้างในนะคะ นี่ เหมือนไหม เหมือน เหมือนมาก อันนี้พี่จะวาดเป็นที่มาจากท่อลมต่อมาก็จะเป็นหลอดลมค่ะ หลอดลมมานะคะนี่ นี่หลอดลม ซึ่งปอดขวาปอดซ้ายมีเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้พี่แค่วาดได้เห็นด้านในนะคะ แล้วก็จะมีหลอดลมฝอยค่ะ หลอดลมฝอย เหมือนมาก ซึ่งในหลอดลมฝอยนะคะ ก็จะมีอัลวิโอลัสค่ะ นั่นก็คือถุงลมปอดที่น้องๆควรจะรู้นะคะ นี่ อันนี้คืออะไร คืออะไร คือถุงลมปอดค่ะ ถุงลมปอด ลมปอด อัลวิโอลัส อัลวิโอลัสนะคะ ใช้เรียกชื่อแค่อย่างอันเดียวนะคะ เดี๋ยวน้องๆจะได้เห็นโครงสร้างของมันนะคะ ถุงลมปอดค่ะ อัลวิโอลัสใช้เรียกชื่อแค่อันเดียว ถ้าสมมติหลายๆอันที่รวมๆกันเรียกว่า อัลวิโอไลค่ะ อัลวิโอไล ซึ่งถุงลมปอดนั้นมีหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สค่ะ อันนี้จำไว้ด้วยนะคะ ถุงลมปอดแลกเปลี่ยนแก๊ส ส่วนพี่คิดว่า alveolus alveoli อันนี้น่าจะไม่จำเป็นเท่าไหร่ในการจำ แต่น้องๆก็รู้ไว้ดีกว่าเป็นพื้นฐานนะคะ โอเค ต่อมาอันนี้นะคะ ที่พี่บอกไปก็คือ อันเนี้ยก็คือ alveolus ส่วนทั้งหมดนี้นะคะ ที่แบบน้องๆเห็นกัน เรียกว่า alveoli ค่ะ
ต่อมาสิ่งที่น้องๆควรรู้นะคะ ก็คือการแลกเปลี่ยนแก๊สที่ถุงลมปอดค่ะ นี้เดี๋ยวพี่จะวาดขยายนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ต้องอธิบายส่วนประกอบก่อนนะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่เขียนให้นะ อันนี้ก็คือ alveolus ส่วนทั้งหมดนี้เลยนะคะ ก็คือ alveoli ค่ะ ส่วนอันนี้ก็ที่น้องๆเห็นกันอยู่นะคะ ก็คือเส้นเลือดฝอยค่ะ ประเด็นสำคัญที่น้องๆควรรู้นะคะ ก็คือถุงลมปอดนะคะ เป็นบริเวณที่เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สค่ะ เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะคะ เดี๋ยวพี่จะวาดรูป
นี่ที่น้องๆเห็นอยู่ก็คือ alveolus ค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือเส้นเลือดฝอยค่ะ
น้องๆเนี่ยจะรับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มาจากหัวใจห้อง ห้องอะไรคะ ห้องบนขวาแล้วก็มาห้องล่างขวาค่ะ นี่ มาจากหัวใจล่างขวาค่ะ อันนี้หัวใจบนขวา มาหัวใจล่างขวาค่ะ แล้วก็แก๊สที่เรารับมานะคะ ก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ใจเข้าเนี่ย เราก็จะรับแก๊สออกซิเจนเข้ามาค่ะ หายใจเข้า แก๊สออกซิเจนค่ะ มาผ่านอันนี้ค่ะ อัลวีโอลัส ค่ะ ถุงลมปอดนะคะ โอ ทู โอ ทู แล้วแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ตรงเนี้ยที่น้องๆเห็นเนี่ย ก็คือต้องการเปลี่ยนให้เป็นแก๊สที่ดีนะคะ ที่เอาไปใช้เลี้ยงส่วนต่างๆได้ก็คือแก๊สออกซิเจนค่ะ แล้วแก๊สออกซิเจนที่เราหายใจเข้าเนี่ยค่ะ ก็จะแพร่ไปยังหลอดเลือดฝอยค่ะ นี่ แพร่มา แพร่มา แล้วก็ไปยังหัวใจห้องบนซ้ายค่ะ ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในในเส้นเลือดค่ะ ก็จะแพร่ไปยังถุงลมปอดค่ะ และเราก็จะหายใจออกไปค่ะ หายใจออก อันนี้ โอเค จะทำให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ว่าแบบมาจากไหนไปไหนบ้าง ก็คืออันนี้ก็คือเรานะคะ อันนี้เป็นมนุษย์นะ นี่ดูให้เหมือนนะทุกคน ก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย จะมายัง right atrium ค่ะ
แล้วก็มายัง right ventricle ค่ะ หรือว่าหัวใจห้องขวาล่างค่ะ นี่ เดี๋ยวพี่จะคัดลอกรูปมานะ นี่ค่ะ ก็คือ นี่ มาจาก right atrium ไป right ventricle แล้วก็มายังหลอดเลือดฝอยค่ะ หลอดเลือดฝอยเนี่ย อันนี้ก็คือออกซิเจนไปยังหัวใจห้องบนซ้ายค่ะ เดี๋ยวพี่จะวาดห้องหัวใจห้องบนซ้ายก่อน เดี๋ยวเลื่อนมานะ left atrium แล้วก็ left ventricle ค่ะ หลังจากเราได้แก๊สที่ดีก็ก็คือแก๊สออกซิเจนนะคะ
ก็จะไปยังหัวใจห้องบนซ้าย แล้วก็ล่างซ้ายค่ะ แล้วก็ไปเลี้ยงร่างกายค่ะ นี่ เดี๋ยวจะวาดให้ดูนะคะ ลูกศร อันนี้ right atrium right ventricle แล้วก็มาหลอดเลือดฝอยค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวพี่จะสรุปตรงนี้ให้นะคะว่าแพร่จากตรงไหนไปตรงไหนบ้าง
คาร์บอนไดออกไซด์นะคะ จากหลอดเลือดฝอยค่ะ แพร่ไปยังถุงลมปอดค่ะ อันนี้เป็นสำคัญเลยแล้วกันนะคะ ซี โอ ทู จากหลอดเลือดฝอย แพร่ไปถุงลมปอดค่ะ แล้วก็ โอ ทู เนี่ยจากถุงลมปอดที่อยู่ตรงนี้ แพร่ไปยังหลอดเลือดฝอยค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่น้องๆควรจำเลยนะ มีโอกาสออกสอบสูงมาก อันนี้เดี๋ยวพี่ไฮไลท์ให้
ค่ะ อันนี้มีโอกาสออกสอบแบบสูงมากเลย ตรงนี้ จำ โอเคค่ะ หน้าต่อไปเนี่ยก็คือแบบจะเป็นกลไกการหายใจเข้าออกนะคะ อันนี้ก็คือแบบออกสอบอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสิ่งที่น้องๆควรจะจำนะคะ ก็คือตารางสรุปกลไกการหายใจเข้าออกค่ะ เดี๋ยวพี่จะเขียนให้นะคะ ตารางสรุปกลไกการหายใจเข้าออกค่ะ การหายใจ นี่ สิ่งที่น้องควรจำนะคะ ก็คือเวลาเราเนี่ยหายใจเข้าค่ะ อันนี้คือภาพหายใจเข้า อันนี้หายใจออกค่ะ หายใจเข้า หายใจออก นี่ ซึ่งสิ่งที่น้องๆควรจะจำให้ได้เลยนะคะ เขาแบบชอบถามบ่อยมากก็คือ กระดูกซี่โครง กระดูกซี่โครงอันแรก ต่อมาเป็นกล้ามเนื้อกระบังลมค่ะ กล้ามเนื้อกระบังลม เนื้อยึดกระดูกซี่โครงส่วนนอก โครงส่วนนอก แล้วก็ กล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงส่วนในค่ะ ต่อไปจะเป็นความดันของช่องอกและปอดค่ะ นี่น้องๆควรจะแบบจำให้ได้เลยนะ จริงเพราะออกทุกปีแน่นอน ต่อไปจะเป็นปริมาตรของปอดค่ะ ซึ่งทริคในการจำก็คือน้องๆจำแค่อันเดียวพอนะคะ เพราะว่าเหมือนแบบมันจะตรงข้ามกันหมดเลยนะ เออ เดี๋ยวพี่ขอย้ายก่อนนะ ย้ายให้ได้ก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนกันเลยนะของแต่ละอัน ซึ่งน้องๆจำแค่หายใจเข้าก็ได้ เพราะส่วนมากมันจะมันจะแบบตรงข้ามกันเลยนะ โอเคค่ะ อันแรกกระดูกซี่โครงหายใจเข้ากระดูกซี่โครงของเราจะยกตัวสูงขึ้นค่ะ กล้ามเนื้อกระบังลมของเราจะหดตัวค่ะ กล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงส่วนนอกจะหดตัว และส่วนในจะคลายตัวค่ะ ความดันช่องอกของเรานะคะจะลดลงค่ะ อันนี้อย่าจำผิดกันนะทุกคน ความดันช่องอกกับปริมาตรจะตรงข้ามกันนะ เวลาหายใจเข้า ปริมาตรจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน อันนี้น้องๆน่าจะรู้กันอยู่แล้ว จำให้ได้ว่ามันตรงข้ามกัน อย่าจำผิดแล้วกันนะ ความดันกับปริมาตรอันนี้ แล้วก็หายใจออกนะคะ จะตรงข้ามกับมันเลยค่ะ หายใจออก กระดูกซี่โครงลดต่ำลงค่ะ กล้ามเนื้อกระบังลมจะคลายตัวค่ะ อันนี้ตรงข้ามกันนะคะ กล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงส่วนนอกจะคลายตัวค่ะ ส่วนในหดตัว ความดันช่องอกและปอดนะคะ จะเพิ่มขึ้นค่ะ ปริมาตรของปอดจะลดลงค่ะ ซึ่งอันนี้แบบจำให้ได้จริงๆนะน้องๆทุกคน จำ จำ จำเลย ซึ่งในข้อสอบก็ส่วนมากก็จะถามเกี่ยวกับ ถามเกี่ยวกับอันนี้อย่างแน่นอนเลยค่ะ ก็คือจะมีเป็นตาราง แล้วก็อาจจะแบบหายไปสักตัวนึง หายไปว่าแบบ เออ อันนี้คืออะไร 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 อะไรอย่างนั้นก็คือควรจำอย่างมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น้องๆน่าจะคิดว่าน่าจะเจอในข้อสอบกันนะคะ ก็คืออันนี้ค่ะ แบบจำลองกลไกการหายใจนะคะ เป็นโมเดลค่ะ น้องๆน่าจะเคยทำกันในห้องนะ เดี๋ยวพี่สวมบทบาทเป็นข้อสอบให้ ก็คือมันจะมาเป็นดำๆอันนี้ ข้อสอบจะเป็นมาเป็นภาพสีดำอย่างแน่นอน อันนี้ภาพสีดำ เฮ้ยนี่ดำไปไหม ก็ข้อสอบแบบนี้แหละ แล้วเขาก็จะแบบชอบถามว่าแบบถ้าเราดันลงแบบเนี้ย จะเป็นยังไงกล้ามเนื้อแต่แต่อันอาจจะเป็นยังไง กระดูกซี่โครงจะเป็นยังไง กล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงส่วนนอกจะเป็นยังไง ปริมาตรปอดจะเป็นยังไง อะไรประมาณนั้นค่ะ ซึ่งที่น้องๆควรรู้ส่วนประกอบของมันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ที่น้องๆเห็นอันนี้เขาจะแทนเป็นปริมาตรในช่องอกค่ะ ปริมาตรในช่องอก อันนี้จะเป็นลูกโป่งสองข้าง อันนี้แทนปอดค่ะ อันนี้แทนกระบังลมค่ะ แล้วเขาก็น่าจะแบบถามว่าแบบถ้าสมมติ เอออันนี้พี่วาดนะ นี่อันนี้แทนปอดสองข้างนะคะ เขาจะถามว่าแบบถ้าอันนี้ถ้าเราดึงลงอ่ะ มันจะเป็นยังไงแต่ละอัน ซึ่งดึงลงอันนี้หมายถึงหายใจเข้าค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติเราดันขึ้นเนี่ย หมายถึงหายใจออกค่ะ นี่ อันนี้คือหายใจเข้านะคะ นี่หายใจออก ข้อสอบก็จะถามเหมือนที่พี่บอกไปเลยก็คือ ถ้าสมมุติเราดึงด้านล่างลงเนี่ย กระดูกซี่โครงจะเป็นยังไง กล้ามเนื้อกระบังลมจะเป็นยังไง ปริมาตรปอดจะเป็นยังไง ก็คือเอาไอ้พวกนี้เนี่ยมาถาม แล้วเราก็ต้องจำให้ได้ ก็คือต้องจำไอ้ตารางนี้ให้ได้ค่ะ โอเค สิ่งที่พี่คิดว่าออกเยอะ ก็คือนั่นแหละถุงลมปอด น้องๆก็จำไว้ อัลวีโอลัส ส่วนหน้าที่ของจมูกปากอันนี้ก็พี่คิดว่าไม่ไม่ออกไม่ออก แล้วก็กระบังลมกระดูกซี่โครง อันนี้คิดว่าออกค่ะ อันนี้ออกแล้ว อันนี้เป็นเบสิกเลย ออกแล้ว ก็ใช่แล้วก็จำตรงนี้จำตรงนี้ อันอันพวกนี้ก็คือออกแน่นอนออกทุกปีอยู่แล้ว ออกแน่นอน สิ่งที่ควรจำและต้องจำให้ได้ก็คือไอ้ตารางพวกนี้ค่ะ แล้วก็จำไปว่าแบบเนี่ยถ้าดันลงล่างนี่ก็คือหายใจเข้าอันนี้หายใจออก แล้วน้องก็ต้องจำแล้วเอาไปเทียบกับในตารางนี้ให้ได้ โอเค
วันนี้พี่เอ๋ยก็สอนจบเลยนะคะ ถ้าแบบผิดพลาดตรงไหนก็คือ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ตอนนี้คลิปก็จบเลยนะคะ หวังว่าแบบจะเป็นประโยชน์กับน้องๆในการสอบเข้าม สี่ นะคะพี่เชื่อว่าทุกคนต้องทำได้อย่างแน่นอน เพราะแบบพี่ติวแล้วก็คือออกอย่างแน่นอน แล้วก็ได้แน่นอนเลย สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็คือจบแค่นี้นะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ